สวัสดีครับร้าน B_racing นะครับอยู่นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสามครับ นนทบุรีซอยเรวดีหกสิบสามฟังอีกช้าอีกฟังอีกครั้ง มีหาถามแม่งทุกวันผมก็ยังงงอยู่มึงปิดเสียงปิดเสียงคลิปยังไงวะเอออ่ะใครที่ทราบแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับผมร้านเปิดบ่ายสามถึงถึงดึกอะครับประมาณนั้นประมาณนั้น ไปแล้ว อ่ะครับก็อ่าคันนี้เนี่ยลูกค้าสั่งประกอบทั้งคันนะครับ คือพูดง่ายว่าจ่ายเงินอย่างเดียว จ่ายเงินอย่างเดียวแล้วก็รับรถเลยอะไรประมาณนั้นอือฮึเดี๋ยวแป๊บนึงนะไกด์ตู้ข้างหลังอ่ะมันจะมี ชั้นบนสุดอ่ะมันจะมีกล่องอยู่สองกล่องข้างซ้ายอ่ะมันจะมียางรองปั๊มตรงเนี้ย ไปประมาณนึง อ่ะก็คือรถรถสั่งประกอบทั้งคันครับผมก็คือจ่ายตังอย่างเดียวนะจ๊ะประมาณนั้นคันนี้สี่หมื่นกว่าครับสี่หมื่นกว่า สี่หมื่นกว่านี่คือรวมตัวรถด้วยชุดสีเบิก อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นใหม่แล้วเครื่องก็ใหม่ อะไรประมาณนั้นก็เครื่องก็คงเห็นกันแล้วนะลูกสี่สิบแปดแข็งยิงทรายอะไรประมาณนี้ครับอือฮึ ก็ วันนี้กลับจังหวัดอะไรนะครับ จังหวัดกลับจังหวัดอะไรพี่
กบินปราจีนครับ
ปราจีนปราจีนกับปราจีนครับนี่ก็ห้าโมงแล้วต้องรีบกลับหน่อยอ่ะให้ดูแล้วกันว่า ลูกสี่สิบแปด มันเป็นยังไงนะ มันสตาร์ทมือแล้วมันเป็นยังไงมันแจ๋วไหม อ่ะดูกันหน่อย สตาร์ทมือนะจ๊ะ เฮ้ยโอเคสตาร์ทมือเนี่ยโอ้เป็นไงแหมมีเสียงกระดิ่งงองแงงงแงงนะ ติดมือแน่นอนครับ ไม่ติดมือให้ไม่ติดมือให้ตบ ใช่ ไม่ติดมือให้ตบเลย บอกตรง ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยว เราก็ ให้ไปขี่นิดนึงแล้วกันอ่ะ สี่หมื่นฝ่าครับ อ่าไง อ้าวไกด์เอารถลงแล้วขี่ จะโชว์หน่อยว่ามันเป็นยังไงรถมันพุ่งดีไหม อ่ะพี่หลบทางนี้หน่อยครับ พี่หลบมาข้างหลังผมหน่อย ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าไง คุณลุงคุณป้านิดนึงนะฮะ นี่น่ารักน่ารัก สบายสบายชอบแน่นอนเจ้าของชอบแน่นอน อ่ะคราวนี้ให้พี่เขาลองขี่หน่อย พี่ต้องพี่ต้องลองด้วยพี่ต้องลองด้วย ถ้าพี่ไม่ลองเดี๋ยวถ้าเกิดรถมีปัญหาผมไม่รับผิดชอบนะบอกไว้ก่อนนะ อ่าไง อันนี้คือพี่คนรับรถครับรับแทนเพื่อนรับแทนเพื่อน แต่ถ้าเกิดล้มแทนเพื่อนนี่ก็ต้องจ่ายให้เพื่อนด้วยนะฮะบอกไว้ก่อน เป๊ะ
มันแรงมาก
อ้าว เป็นยังไงฮะรับรถเป็นยังไงบ้างพี่
ได้ได้ได้พี่
ได้ไหม
แรงกว่าปกติอ่ะ
แรงแรงกว่าปกติ
ไอ้รถปกติมันไม่แรงเงี้ย
คันเร่งมันนิ่มมือด้วยนะ
ได้
คือมันบิดแล้วมันมาบิดมาอะไรอย่างเงี้ยก็ วันก่อนไปขี่มาบิดไม่เต็มที่ครับ จี พี เอส อยู่เก้าสิบกว่า
ไม่เต็มลูกติดเนี่ยเหรอ
เออถ้าเกิด ถ้าเกิดแช่กันยับเลยเนี่ย น่าจะ ร้อยสิบต้องมีร้อยห้าต้องร้อยสิบต้องมีประมาณนั้นประมาณนั้น อ่าฮะอ่าฮะ
เลยอ่ะ
โอเคนะครับผม
ไฟหน้ายกเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวส่งรถเท่านี้นะครับขอบคุณเจ้าของจากปาจินด้วยนะครับที่ไว้วางใจขอบคุณมากมากครับสวัสดีครับ